จริงๆควรจะให้
นะฮะ
NGO หรือว่านักวิชาการที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยได้ร่วมไปตรวจสอบปริมาณรังสี
อืม
ในพื้นที่นั้นด้วยเพราะว่าบางทีหน่วยงานรัฐพูดอย่างเดียวเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่ามันชัวร์หรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะว่าคนไทยเองก็ระแวงรัฐอยู่แล้วว่ารัฐไม่ตรงไปตรงมานะครับผมว่า
ครับ ครับ
จริงๆเรื่องนี้ลองให้ภาค NGO นะครับหรือว่านักวิชาการเนี่ยไปร่วมตรวจสอบ double check อีกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะดี
อืม อืม
ให้คนเชื่อมั่นว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องนี้ผมว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องความกังวลของคนต่อเรื่องสุขภาพแต่มันเป็นเรื่องความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐว่ารัฐทำเรื่องนี้โปร่งใสจริงไหม
ครับ แล้วก็ถ้าดูจากการแถลงข่าวของรัฐไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติผู้ว่าหรือว่าตำรวจในพื้นที่ตั้งแต่แรกๆเนี่ย <coughs> ก็มีคำถามเยอะมากมายเลยนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้แล้วความชัดเจนได้
ครับ อืมอืมอืม
โอเคโชคดีวันนี้คือรังสีมันไม่ได้กระจายหรือปนเปื้อนไปในวงกว้าง
อืม
อืม
แต่โชคร้ายคือว่าข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีก
ครับ
หรือเปล่าและรุนแรงกว่านี้อีกหรือเปล่านั้น
อืม
สร้างระบบที่มันเชื่อใจชัดเจนให้มันเป็นที่เชื่อถือได้แล้วก็ 2ต้องปรับปรุงการสื่อสารในยามวิกฤตหรือว่าในปัญหาภัยพิบัติแบบนี้ให้มัน
อืม
อืม
ชัดเจน
อืม
เพราะว่าโอเคผมก็เห็นความพยายามของเลขาเขานะเขาก็ตอบกันทุกคำถามอยู่เหมือนกันนะฮะตั้งคณะแถลงเลยแต่ว่ามันยังเคลียร์ไม่จบเคลียร์ไม่ชัดอ่ะ
ครับ อืมอืม ใช่ใช่
มันก็ต้องปึ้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 งไปว่ามัน
อืม
ตรวจแล้ว
อืม
รัศมีกี่เมต
ครับ
รก็ต้องตอบให้ชัดในเรื่อง
ครับ
อะไรพวกนี้ฮะ
ซีเซียม137เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยพอมีข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนกังวลมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นกลัวว่ากัมมันตภาพรังสีมันจะแผ่ออกมา
อืม ตอนนั้นบอกกันว่าไปได้เป็นพันกิโลเลยนะโอ้โห
ใช่มีการวงแผนที่ครอบคลุมประเทศไทยเกือบทุกจังหวัดเลยเนาะ
ครับ ครับ
ก็มีข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ 21 มีนาคมนะฮะเวลาประมาณสัก 4 โมงเนี่ยคุณกิตกวิน อารามรุณนะครับซึ่งเป็น หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์แล้วก็รังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็ออกมาบอกแบบนี้นะฮะว่าหลังจากที่มีการ ตรวจ วัดปริมาณรังสีในโรงหลอมเหล็กนะฮะที่อำเภอกบินบุรีผลการตรวจสอบออกมานะครับก็พบการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีซีเซียม137ในเตาเผาโลหะที่3 1เตาจากจำนวนทั้งหมด3เตาด้วยกันนะครับแล้วผลการตรวจวัดการปนเปื้อนรังสีอยู่ในระดับต่ำฮะ
อืม อืม
ในขณะที่เตาหลอม1และ2ไม่พบการปนเปื้อนแล้วก็ไม่พบการปนเปื้อนในชิ้นส่วนอุปกรณ์ถ่ายเทน้ำเหล็กแล้วก็ยังไม่พบการปนเปื้อนในจุดอื่นนะครับก็เรียกว่าการปนเปื้อนอยู่ในวงจำกัดแล้วไม่ได้ปนเปื้อนไปไกลถึง
ครับ
1,000 กิโลเมตรอย่างที่มีข่าวก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับแล้วก็
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนเปิดประเด็นว่ามันจะมีการไดลูทตลอดเวลาอยู่แล้วด้วยโดยตัวมันเอง
ใช่ใช่ครับส่วนการตรวจสอบ ระบบดูดฝุ่นแล้วก็กรองฝุ่นนะครับมีฝุ่นจำนวนหนึ่งอยู่ในระบบ นะก็ปนเปื้อนซีเซียม137จากการหลอมเมื่อวันที่ 18-19 มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
ฮะเขาจะเอาฝุ่นตัวเนี้ยไปรวมกับฝุ่นที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้ 24 ตัน
ครับ
ครับ
รวมทั้งฝุ่นที่ ส่งไปกำจัดที่ระยอง
อืม
อืม
ซึ่งอันนั้นไม่ปนเปื้อนนะฮะแต่เขาก็จะเซฟไว้ก่อน
ครับ ใช่
เอากลับมารวมที่นี่
ใช่
อืม
นะครับ นอกจากนี้นะฮะจากการตรวจสอบปริมาณรังสีโดยรอบโรงงาน 3 กิโลเมตรนะครับก็ ยังไม่พบความผิดปกติอะไรนะครับก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปเพราะว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าตรวจสอบต้องในสิ่ง
ในรอบบริเวณนี้ยังเป็นรังสีในระดับเดียวกับธรรมชาติ
ครับ
ครับ
ที่มีอยู่คือในธรรมชาติเรามัน
อืม
ใช่
มีรังสีพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตรวจหมดเลยเนาะทั้งน้ำดินอากาศตรวจหมด
ฮะ
อืมอืม
ฮะ
นะครับก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
อืม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลอย่างที่ตอนแรกกังวลกันถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
อืม
ประเด็นก็คือยังไม่มีความชัดเจนว่าไอ้ที่ปนเปื้อนนั้นนะมันมาจากซีเซียม137ที่หายไปหรือเปล่า
ครับ อืม
อืม
ตัวนี้ยังไม่มีความชัดเจน
อืมอืม
อืมอืม
แปลว่ามันมีโอกาสไอ้ก้อนนั้นน่ะมันยังมีโอกาสที่จะไปถูกแกะชำแหละแล้วทำให้รังสีมันปนเปื้อน
อืม
มันไม่ได้แปลว่าที่เจอที่โรงงานนี้เป็นก้อนเดียวกับก้อนนั้น
ครับ จะเป็นที่หายใช่ไหมแต่มันก็มีอีกข้อมูลหนึ่งพี่ชูวัฒน์เขาบอกแบบนี้ว่า
อืม
ซีเซียม137เนี่ยมันจะมีการขึ้นทะเบียนไว้แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนไว้อะมันยังอยู่ในจุดที่ตั้งของมันอยู่
ครับ อืมอืมอืม
แต่มาพบการปนเปื้อนที่นี่ก็เลย มีความเป็นไปได้สูงว่าไอ้ที่หายมันจะอยู่ที่นี่ที่เดียว
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้อีกนะ
อืมอืม
แต่ข้อมูลนี้ก็ยังไม่ยืนยันอีกเพราะว่าเรื่องการสรุปว่าหลอมหรือยังไม่หลอม
อืม
<laughs> โอ้โหนี่ก็ยังเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกันอยู่พอสมควรนะฮะ
อืมอืมอืม
อ่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันหายไปไหนแล้วใครเป็นผู้ที่ลักลอบเอาไปนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็เลยสั่งการให้ทางรองต่อนะครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.นะครับรวบรวมข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้นนะครับได้เฝ้าระวังหาข่าวมา 3-4 วันแล้วแล้วก็มีการรายงานต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยตรงเลยนะครับให้รับทราบตลอดนะครับ เพราะว่าตำรวจเองก็ต้อง ไปดูตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
ของโรงงานที่หายไปเนี่ยมันอยู่สูงมากเลยนะอาจารย์
อืมอืมใช่ใช่
แล้วน้ำหนักมัน 25 กิโลกรัมนะฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหการเอาออกไปนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
คุณต่อศักดิ์เนี่ยต้องดูว่าแกจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อไหร่นะเพราะแกก็ทำงานเด่นมากในยุคนี้
ครับ อืมนะ
และแบ็คแกก็ดีด้วยไง
ก็อ่ะเอาเป็นว่าตอนเนี้ย
อืม
สิ่งที่ประชาชนกังวลว่าสารไอ้รังสีมันจะรั่วออกมาเนี่ย
อืม ครับ
ไม่รั่ว
ครับ
เขาวัดแล้วข้างนอกเนี่ยเป็นรังสีปกติเลย
ใช่ ครับ
ทีนี้แปลว่าไอ้ผ้าใบที่เก็บไว้
อืม
ฝุ่นแดงที่มีการปนเปื้อนที่เก็บไว้24ตันเนี่ย
อืม ครับ
ผ้าใบมันเอาอยู่เหรอฮะอันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบนะ
เพราะว่าเราจะเห็นอยู่ในถุงเหมือนลักษณะเหมือนบิ๊กแบ็กเนาะ
ใช่
อืม
เขาบอกว่า ถุงตรงนั้นน่ะมันสามารถเก็บฝุ่นได้อย่างมิดชิด
เก็บ ฮะ
อ่า
แล้วก็รังสีที่มันแพร่ออกมาเนี่ยมันก็อยู่ในพื้นที่จำกัดบริเวณนั้น
อืมอืม
นะฮะเพราะว่าเขามีการใช้เครื่องที่ตรวจวัดปริมาณรังสีคือเดินจากจุดที่เป็นเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มันเปิดใช่ไหมฮะมีถุงบิ๊กแบ็กอยู่ข้างใน
ฮะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นโรงเรือนเปิดจนสุดท้ายเนี่ยต้องเอาเหมือนกับพลาสติกมาคลุมชั้นหนึ่งแต่ว่าพอจากการใช้เครื่องมือวัดเนี่ยเดินจากจุดที่
ครับ อืม
ที่เป็นตัวโรงงานเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยปริมาณสีก็มันก็เพิ่มขึ้นจนไปถึงจุดตรงนั้นมันก็ถูสีแดงมากเลยก็แสดงว่า
แปลว่ากันบริเวณนั้นก็พอเพียงพอ
ได้เพียงพอแล้วนะครับ
คือพอเป็นภาพผ้าใบจินตนาการคนคือมันก็แบบเอาซีเซียมมากองแล้วก็ผ้าใบคลุมไง คนก็เลยจะด่ากันซึ่งอันนั้นเป็นการทำงานของจินตนาการ
ครับ
นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นอย่างที่จิ๊บพูดไว้แต่ว่าตอนแรกคนไม่รู้ไงครับ
อ่า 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 ครับครับ
คนก็คงนึกว่าเหมือนกับแบบเอาถ่านไปกองไว้แล้วเอาผ้าใบคลุมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยด่ากัน
เออฮะ ใช่แต่คือเขามีการเปรียบเทียบกับภาพในต่างประเทศนะว่าถ้าเป็นระบบปิดเนี่ยมันต้องมี
สนุกสนาน อืม
มีตะกั่วมี
ลักษณะโรงเรือนที่มันชัดเจน
อืม
ซีเมนต์1 เมตร
อ่า
อืมแต่นี่มันคือเพิ่งเจอไง
อย่างเงี้ยแต่ว่
ครับ
มันเป็นฉุกเฉินไง
านี้อาจจะรังสีปริมาณมันไม่ได้เยอะอะไร
อืม
อืมใช่ใช่ก็เห็นว่าจะมีการทำประตูเหล็กขึ้นมาปิดให้มิดชิดคือป้องกันไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่นั้นได้นะครับ
อืม อืมอืม
สามองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐตรวจสอบแล้วก็เอาผิดเรื่องนี้นะครับตรวจสอบอย่างโปร่งใส
อืม
ที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิบูรณนิเวศนะครับมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ Greenpeace ประเทศไทยนะฮะก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการไปตรวจสอบนะฮะว่ามันหายได้อย่างไรนะครับใครเป็นคนเอาออกมา รวมถึงถ้าพบแล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดด้วย
จริงๆควรจะให้
นะฮะ
NGO หรือว่านักวิชาการที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยได้ร่วมไปตรวจสอบปริมาณรังสี
อืม
ในพื้นที่นั้นด้วยเพราะว่าบางทีหน่วยงานรัฐพูดอย่างเดียวเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่ามันชัวร์หรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะว่าคนไทยเองก็ระแวงรัฐอยู่แล้วว่ารัฐไม่ตรงไปตรงมานะครับผมว่าจริงๆเรื่องนี้ลองให้ภาค
ครับ ครับ
NGO นะครับหรือว่านักวิชาการเนี่ยไปร่วมตรวจสอบ double check อีกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะดี
อืม อืม
ให้คนเชื่อมั่นว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความกังวลของคนต่อเรื่องสุขภาพแต่มันเป็นเรื่องความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐว่ารัฐทำเรื่องนี้โปร่งใสจริงไหม
ครับ แล้วก็ถ้าดูจากการแถลงข่าวของรัฐไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติผู้ว่าหรือว่าตำรวจในพื้นที่ตั้งแต่แรกๆเนี่ย <coughs> ก็มีคำถามเยอะมากมายเลยนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้แล้วความชัดเจนได้
ครับ อืมอืมอืม
ดร.เอครับสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับเป็นประธานคณะทำงานนโยบายกทมพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ออกมาพูดถึงอันตรายที่เกิดจากซีเซียม137ด้วยเหมือนกันแล้วก็บอกว่าภาครัฐจะต้องมีมาตรฐานต้องรัดกุมต้องเข้มงวดกับวัตถุอันตรายแบบนี้แล้วก็ต้องสร้างความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกนะครับรวมถึงกระบวนการทำงานของโรงงานไทยก็ต้องยึดหลักสากลอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ หน่วยงานรัฐต้องออกมารายงานผลอย่างซื่อตรงชัดเจนไม่หมกเม็ดนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของกัมมันตรังสีและนิวเคลียร์เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด
ครับ
ฮะ
นะฮะ
แล้วก็ความรู้เรื่องที่เกี่ยวกับรังสีเนี่ยบ้านเราเนี่ยน้อยมาก
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับผมก็อย่างเช่นไอ้แท่งท่อที่ใส่ซีเซียม137เนี่ย
อืม
มันก็ไม่รู้ว่าปกติมันจะต้องมีมาตรการในการติดป้ายไอ้รูปกังหันนั่นใช่ไหม
ครับ
มันมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าระบบมันรัดกุมขนาดไหนตอนนี้คนไม่ไว้เนื้อเชื่อใจไปหมด
อืมอืม อืม ใช่
อืม
ใช่ไหมซึ่งปกติมันต้องมีอยู่แล้วต้องแจ้งต้องขออนุญาตจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติอยู่แล้วตามกฎหมายว่าคุณนำเข้าตัวนี้เมื่อนำเข้าแล้วเอามา
ใช่ ครับ อืม อืม
วิธีการขนย้ายการอะไรมันต้องมีการกำกับอยู่แล้วทีนี้คือไอ้และไอ้ที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปได้ยังไง
อืมอืม
อืม
อืมอืม
นะ โอเคโชคดีวันนี้คือรังสีมันไม่ได้กระจายหรือปนเปื้อนไปในวงกว้าง
อืม
อืม
แต่โชคร้ายคือว่าข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีก
ครับ
หรือเปล่าและรุนแรงกว่านี้อีกหรือเปล่านั้น
อืม
สร้างระบบที่มันเชื่อใจชัดเจนให้มันเป็นที่เชื่อถือได้แล้วก็ 2ต้องปรับปรุงการสื่อสารในยามวิกฤตหรือว่าในปัญหาภัยพิบัติแบบนี้ให้มัน
อืม
อืม
ชัดเจน
อืม
เพราะว่าโอเคผมก็เห็นความพยายามของเลขาเขานะเขาก็ตอบกันทุกคำถามอยู่เหมือนกันนะฮะตั้งคณะแถลงเลยแต่ว่ามันยังเคลียร์ไม่จบเคลียร์ไม่ชัดอ่ะ
ครับ อืมอืม ใช่ใช่
มันก็ต้องปึ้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 งไปว่ามัน
อืม
ตรวจแล้ว
อืม
รัศมีกี่เมต
ครับ
รก็ต้องตอบให้ชัดในเรื่อง
ครับ
อะไรพวกนี้ฮะ